สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผมฮานอยสูตร2ตัวรูดนะครับผม ประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของเมื่อวานนะครับผมวันที่ 23 นะครับผม เมื่อวานแอดมินให้ 8 กับ 2 นะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 2 ก็ 25 แอดมินเจาะข้ามนะครับผมเสียดายมากนะครับผม 2552 มา 2 เด้งเลยนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมมาในรอบปกติกับรอบ VIP เลยนะครับผม 2552 นะครับผม สำหรับ 8 ก็เข้า 80 นะครับผม 80 ในรอบเฉพาะในรอบ VIP นะครับผมสำหรับ 80 ก็เข้าตัวชอบนะครับผม 8998 แอดมินก็เจาะไม่ถึงนะครับผมต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องนะครับผม แต่เสียดาย 25 มากเลยนะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮอยู่นะครับผมสำหรับ 2 ตามต่อนะครับผมสำหรับวันที่ 24 นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 7 กับ 4 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผมวิ่งรูด 7 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 7 แอดมินก็เจาะไปที่ 71 นะครับผม 72 73 และก็ 79 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 40 นะครับผม 42 46 และก็ 48 นะครับผม แล้วก็จะเป็น 47 นะครับผมคู่ชุดรูดนะครับผม 7447 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมชุดเบิ้ลแอดมินให้ไปที่ 11 นะครับผม 44 55 66 และก็ 77 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 140 นะครับผม 371 นะครับผม 179 นะครับผม และก็ 148 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้องนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับแอดมินนะครับผมหาตัวเลขสวยๆนะครับผมมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ